ครับผมพี่น้องสวัสดีครับ เอฟ ซี คอยไหมครับผมมือนี้ โอ้ยมาเที่ยวไก่ด้วยครับผมนี่มานี่ครับมาหาปลารวยครับผมนี่พี่น้องเบิ้งนี่ปลารวยตัวเป็นนะครับนี่
ราชเทวะบางพีครับ นี่ครับ
วันนี้เราอยู่ที่ไหนครับผม
อำเภอบางพลีสมุทรปราการครับราชาเทวะครับ
โอ้โห มาดักปลาไหลมาดักไก่แท้ มากับอาจารย์สารครับผม
ใกล้ๆสนามบินเลยครับนี่ นี่ครับ
อย่าไม้เลยพี่ <laughs> วันนี้เอาตับไก่มาลุยป่าทูบที่กรุงเทพครับผมนี่
ตับไก่สามกิโล
เป็นบ่อล้างนะครับมันจะเป็นไงยังไม่รู้ครับผม
มาไกลเข้ากรุงเทพเลยครับเข้าสมุทรปราการเลยครับ
ไก่ปะ นี่นะ
ไม่ใช่แล้ว
พอดี เดี๋ยวผมจะใส่ก่อน
เหยียบไปเลยเหยียบไปเลยเดี๋ยวมันใส่ไป
เดี๋ยวนะ
เหยียบไปเลยออกหน้า
เอานี่หลังนึงเนาะ
ไม่เป็นไรนะนั่นไปเลยเดินเดินไป
โอ้จาน ดินเป็นโพรงอยู่ เฮ้ เฮ้โอ้ อาจารย์ ดินเนียนดีครับใหม่นี่ เอาเดี๋ยวให้อาจารย์เป็นคนใส่แล้วเขาจะเหยียบไม้ไปเลยครับผม ไป โอ้ยปลารวยขยันเลยปะมีน้ำหรือเปล่านะ เอามีก็ลองดู ลองใส่ใส่วันนี้เราจะลองทดลองสักประมาณเบ็ดสัก สี่สิบห้าสิบหลังนะครับผมไม่ได้ใส่มาก ผมเหยียบลงมันฮุบลงไปอาจารย์ มีรูไหม นะวาง โอ้โห เอาเลยเอามีดมานี่ นี่ตรงนี้มุมนี้ ตรงนั้นใส่ได้แล้ว เหยียบโอ้พอเหยียบลง เหยียบเอาดีกว่าไม่ต้องฟัน นะเดี๋ยวเราจะจ่อไม้ไปก่อน ให้อาจารย์ใส่ทำหลังนะครับผม โอ้เอามาลุยป่าโดยเฉพาะเลย นี่ป่ารวยเข้างานนี่ ธรรมดาครับผม <laughs> มันจะมาเหยียบเหยียบลงอย่าเปิดอย่างนั้น นี่เห็นไหมคน เปิดอย่างนั้นก็หาป่อม พวกเลยลูกพี่
เดิน
เออเหยียบไว้อย่างนั้นนะพอ
เดี๋ยวอาจารย์จะจัดให้
ใช่เดี๋ยวให้อาจารย์เป็นคนใส่ โอ้โหนี่ครับ ขาลุยขาลุยเดี๋ยวให้มีรางวัลเดี๋ยวมีรางวัลวันนี้
นี่
อืมเดี๋ยวมีรางวัลเหยียบลง เนี่ยเหยียบลงไปเลยเฉยๆไม่ต้องไม่ต้องฟันปะ เอาไปให้เดี๋ยวเขาใส่กัน เหยียบไม้กันเอาพี่หน่อยเบิ่งไม้ห้องนี้นี่ไม้สมุทรปราการนะครับผม เขาเรียกอะไรวะบางพี
อำเภอบางพลีราชาเทวะ
ฮะ
ตำบลราชาเทวะอำเภอบางพลี
อำเภอบางพลีกรุงเทพ
สมุทรปราการ
สมุทรปราการเนาะ
ติดกรุงเทพแหละตรงข้ามลาดกระบังแหละ
อืมตรงข้ามลาดกระบังครับผมเนี่ย
เออก็ติดกันนั่นแหละครับ
เอามาไม้มือนี้มาดักปลาไหลอยู่กรุงเทพวันนี้ครับไม่ธรรมดาเด้อ
เออบอกว่าเสาไฟกินนารีเยอะๆน่ะ
โอ้โห
ตอนนี้อยู่ ราชาเทวะสมุทรปราการครับบางพลีครับบางพลีใหญ่ครับ
อ๋อจัดไปครับ
ถนนอ่อนนุชครับ
หมายเป็นไงครับ
แจ่มนะครับวันนี้แจ่ม
แจ่มเลยหมายแจ่มเลยเนี่ย
หมายเลี้ยงปลาสลิดครับปลาสลิดบางบ่อครับ
หมายอย่างโหดเลยยิบหาย
หมายโหดเลยครับ
ดูดูพี่น้องดูโหดไม่โหดดูหญ้า
ครับนี่ครับ
เดี๋ยวให้อาจารย์กำลังใส่มาอยู่ อืมเดี๋ยว
จานสารใส่มาครับผมกับพันไหมลุย
เป็นคน ทำหลุมทำไอ้ที่ไม้ดักปลาไหล
รอชมครับ
มาเดี๋ยวว่าวันนี้จะเป็นไง ปลาไหลบางพี
ครับมาระยะ สามร้อยกิโลแล้วมั้ง
โอ้โหสุดยอดเลยครับเอาจัดไปครับพี่น้องเดี๋ยวรอลุ้นน้ำกันตอนยามครับผมจัดไป ครับพี่น้องให้ใส่มาหอดแค่นี้นะประมาณ เป็นประมาณยี่สิบกว่าหลังครับผม
ประมาณนั้นแหละ
เนี่ยปลาไหลพันปี
ปลาไหลพันปีครับเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้จะมีปลาไหลพันปีครับผมพี่น้อง ผมว่าน่าจะมีนะปลาไหลพันปี
ป่ารวยบ้านเมืองครับ มีครับอาจจะมีครับนี่
ปลาไหลพันปีใช่ไหม
ปลาไหลพันปีครับ
อ่าเดี๋ยวรอรุ้นครับจะมีไหม
ตัวอวบตัวขาวนะครับบางพีครับ
จัดไปครับมื้อนี้เราจะมีเมนูเผ็ดครับนี่
เราก็บอกว่ามี
อันนี้อะไรเนี่ย โอ้โหสมุนไพร
เพื่อนกันเขาบอกมีข้าวมันนึกว่าเราจะกินมันยกมาให้
นี่เราจะมาทำอะไรใส่ต้มเป็ดนะ
ต้มแล้วต้มเป็ด
เฮ้ยคักแท้นี่ไหม นี่นะ
ยังยังไม่เป็นหัว
อ๋อแค่นี้ก็พอแล้ว
นี่ไง
ใส่ต้มเป็ดนะ
เออแค่นี้ก็โอ้ยอยากกินแล้วเนี่ย
อืมตายยัดไปครับผม วันนี้ต้มเป็ดครับนี่ครับ ของแท้ของแท้
ของแท้ของแท้
นั่นผัด
ผัดเสร็จแล้ว
ไปแล้วไม่ใช่เหรอ
เอาไปแล้วไปแล้ว
เอาใส่เลยใส่เลย
หม้อต้มหม้อเล็กนะ นี่ครับพี่น้อง นี่ ต้มเป็ดครับต้มเป็ดนี่
กลัวน้ำมันจะหมดก่อนเลยนะ
เออ
แซนด์วิชเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นมั่งไม่ได้ไงวะ
ต้มต้มเป็ดครับเมนูผัดไปแล้ว
ก็เป็นอย่างนั้นแหละ
ผัดทิ้งไปยัง
ที่มันเซ็งไง
ผัดยังไม่ชิมนะนี่ต้มเป็ดครับ มาใส่ปลาไหลกินต้มเป็ดพี่น้องเอ้ยเหมือน
เดิมบล็อกเดิม
บางพีก็ไปกำมา ก็สมุนไพรเป็นกำนะครับพี่น้อง ใบหม่อนใบหม่อน นี่ใบหม่อนครับ จัดไปพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเรากินน้ำกันครับ
ใบหม่อนมีนะครับใบหม่อนเอาไหม
นี่แหละนี่แหละใบหม่อนแล้วเนี่ย ใบหม่อนสมุนไพร ใบหม่อนครับต้นหม่อนต้นหม่อน
ใบหม่อนนะต้นหม่อนครับเดี๋ยวนะ
ต้นหม่อน
อ๋อยเขาเด็ดยอดหนึ่งได้ไหมอ๋อย
เด็ดไปสิ
เขาเด็ดยอดหนึ่งได้ไหม
ทำไม
เด็ดมันก็แตก
โอ้ยอดหนึ่ง
เออ เอาเดี๋ยว
พอแล้ว
นะครับยอดหม่อนครับ
ไปใส่ต้ม
ใส่ต้ม
ไป
ไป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 นี่ครับต้มนะครับ
ใส่แล้วใส่แล้วใส่
เอาใส่ลงไป
ใส่เลย
โอ้โหสมุนไพร
สมุนไพรปลารวยครับผม
สมุนไพร
ใบหม่อน
ใบหม่อนครับ
เอาครับผมนี่เช้านี้เขาจะพามาเบิ่ง ปลาไหล บางพี่เขาจะมีอีกตัวปะ เฮ้ยเฮ้ยอะไรนะปลาคอครับผมพี่น้อง ช่อนปลาดุก ปลาช่อนครับผม เอาไหนมาแล้วครับนี่ปลาคอ
ปลาอะไร
ปลาช่อน
เอา
ปลาคอพี่น้องเอ้ย ตัวดีด้วยเนาะ มีไฟเปล่าวะอ๋อ นี่แหละ ปลาตัวแรกของบางพี่ นั่นมันปลาหลังแข็ง <laughs> สองตัวหรือปลาหลังแข็งมัน เออ เออ เอาไปเราเลยพอยัง
ฮะ
เดี๋ยวปลาเลยพอยังครับผม
ยังเลย
โอ้โห
เจอแต่ เนี่ยเบ็ด
โอ้อันหนึ่งปลารวยเก็บมาไม่หมด
ยาสารเจออะไรเจอโอ้เชือกตึงๆเดี๋ยวดูกันเด้อ
ปลาช่อนตึงๆว่ะ
เชือกตึงอยู่
อ่ะถึง
เชือกตึงๆมันอะไรกัน
ตัดแม่งแล้วกัน
ปลาไหลสักตัวที่มีป่ะ
ปลาไหลสักตัวนึงหายาก
ปลาไหลบางที
เอาจัดไปอะไรอ่ะ
บอกปลาช่อน
ฮะ
ปลาช่อน
ปลาช่อน
โอ้ยปลาไหลบางที เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยว
ได้ปลาช่อนนี่นะครับผม
ครับกำลังโชว์ครับ
ห้องสีบัวลงไปครับมันสูง
นึกว่าปลาไหลกำลัง โอ้
แต่ โอ้ตัวใหญ่ครับพี่น้องเฮ้ย ตุยซะแล้ว ตุยซะแล้วมามา เป็นไง
เออไหลบางที
ไม่แก่แล้วเราก็ตัดเลย
แกะคือคืน
ไม่ปลาด้วย
โอ้
ไม่มี โอ้มันตุยครับผม อืมจัดไป อาจารย์เป็นไงบ้างเอื้อเอื้อเอื้อทั้งนี้ ทั้งนี้ก็เอื้อให้กันครับผม ตัวอะไรอาจารย์ เท่าไหร่ เอ้านี่เห็นหน้าตัว
ดูดูตัวหน้าปลาไหลบางทีเนี่ย
โอ้โห ตัวใหญ่อยู่ครับผมปุ่น ได้อยู่อาจารย์
ชื่ออาจารย์เด้อ
นี่ เอา ตุย
ตุย
ตัดรถ
ตุยตุย
โอ้ เรื่องไก่
ตุยตุยโอ้ร่วง แล้วดูหน้าดูตาปลาไหลเลย
นี่เท่าไหร่
โอ้เชือกตึงเลย โอ้
หางด้วนเต่ามากัดดิ เอากัดไปนี่ครับ มาแล้ว
มาแล้วครับ
เออหนึ่งตัวแรกคืนนี้วันนี้
ไหลบางที
อันนี้โคมจะขาดแล้วนะ เรียบร้อยเอาเดี๋ยวครับปลาคอสองปลาไหลหนึ่งละเศร้านี่ หางแข็งหนึ่ง
ไป ไป เชือกตึงไหม ทางนี้ทางนี้มาป่ะอาจารย์
ไปเด้ออาจารย์ไปตั้งหลายหลัง นี่ว่าพี่น้องข้างนี้หนูมี
เฮ้ยหนู
หนู
จม เป๊ะเลย
น่าจะเป็นปลาไหลด้วย
ระวังไว้นะ
เดี๋ยวหลังนี้เอาแล้วครับพี่น้อง อันนี้ตึงเป๊ะว่าท่าน จกไป จกลัด <coughs>
อะไร
เชือกอยู่ไหน มันดึงมาข้างหลังจก
ตามเชือกมันโอ้ไปไม่ตุ้ย
ปลาอะไร
ปลาไหล
โอ้ โอ้ตัวงามครับตัวงามครับ ปลดเชือกเชือกมันเป็นตะขอ ไม่ให้รูดรูดได้ไหม เอานี่กัน ปลารวยเอาแล้วครับผมพี่น้อง อือเราแหลกปลารวยวะมึง อืม
อืม
เอาสั่นพันขึ้น
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว
เออพันไปนั่นละ
นี่ครับโอ้โหเจอตัวแล้ว
ตัวที่สองของปลาไหลมือนี้ครับผมมา เรียบร้อยครับผมอันนั้นรู้สึกที่เป็นรถถังครับเทเลอร์อยู่อะไรอ่ะ โอ้ เรียกอีก
ไม้
ไหน
โอ้
นะเห็นไหม
โอ้
ปลาช่อนพี่น้องปลาช่อนโอ้
โอ้ตับไก่
เวียนไป ปลาคอกินตับไก่พี่น้องเอ้ย โดดป๊อบเลย พอแล้วพอแล้วเดี๋ยวตัดทิ้ง
เออกินตับไก่
เรียบร้อย เอาเอาเลยเดี๋ยวมาตัวหนึ่งเลยครับ
ไก่แล้วไปเอา
นี่นี่หลังหนึ่ง
เดี๋ยวผมไปเอาจากสุดท้ายมา
เออเอาไป นี่
นี่นี่
โอ้
นี่ครับมีหางมัน
รอยหนูเนี่ย ไม่ใช่นึกมันรอยหี
นี่นี่
ต้องเหยียบเข้าอย่าเหยียบครับเอาจะลงมาหน่อยหนึ่งนะครับเจ้าของ อนุญาตให้ใส่ไปนี่ครับผมเอาตรงนี้แหละป๋า ป๋าตรงนี้ป๋า นี่มันวิ่งมานี่นี่รอยมันวิ่งมานี่นี่ ว้าถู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 พี่น้องมึง รอยมันรอยรอยหนูครับเนี่ย โอ้หนูเมืองชลครับเนี่ย โอ้ทางนู้นมันรอยฝนเขี้ยวฝนเล็บโอ้ย สุดยอด
ฝนเขี้ยวเลย
สุดยอดป๋า นี่ไงกลับก็เก่าๆนะครับเนี่ย เปลี่ยนเชือกไหม
ไม่เก่าแล้ว
แกะเชือกไหม
ของดีเลย เปลี่ยนเชือกใหม่เลย
อืม
เชือกสั้น
เชือกมันสั้น ที่ไปเดี๋ยวให้ป๋ารวย
เออเปลี่ยนเชือกใหม่
อืม
แล้วมันขนเขี้ยวเลย
อืม
มาใส่เชือกมาทิ้งไปเลยตัด
อืมอืม นะน้ำหอม พลังสีฟ้าผมนี่ครับเราจะมาเล่นเมืองชลไม่ได้มานานแล้ว
พลังสีฟ้า
วันนี้เราว่าจะมาปิดหมายกับป๋ารวยนะครับผมวันนี้ นี่ฉีดเข้าไปสองที อ๋อ นี่ครับเห็นไหมผมวางเอาตูดมาทางนี้ แจ๋วนี่แหละครับผม เออนั่นแหละ มับเข้าไปหั่น นี่เดี๋ยวห้อยใหญ่ๆนี่พี่น้องเอ้ยมันธรรมดานะ เห็นไหมครับเพื่อนๆนี่มันรอยหนูชัด
ๆโอ้ยฝนมันฝนอะไร
ฝนฟันฝนเขี้ยวฝนฟันมัน ตรงนี้คือฝน ฝนฟัน นี่ครับ รอยหนูชัดๆแบบนี้ครับไป ไปเดี๋ยวไปอีกแหล่งงานไทยเบิ้งครับผม ครับผมอันนี้เป็นหลังที่สองนะครับนะไอ้ไม้ก็ดี พูดอาจารย์สารให้อยู่พุ่นนะครับนะ แยกกันผมมากับพันอ่าปลาโนปลารวยครับผม นี่ไอ้ไม้เราที่ใส่กระโพดครับผมด้วยน้ำแดงครับผมนี่ สูตรเข้มข้นคือกันครับผมหอมกรุบครับพี่น้องฉีดเข้าไปหิวเขาเลย ฉีดได้สองสามที่ครับผม ฉีดสามเทียครับผม เนาะขวดไง อันนี้สีคุณนะครับนี่น้ำแดงห้อยไม้นะครับได้ เดี๋ยวรอดูครับผมรอยมีร่องรอยนะครับ ร่องรอยมันวิ่งไปวิ่งมาเนี่ยเห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหม ลองดูครับผมจะเป็นไง น้ำแดงจะแรงฤทธิ์หรือเปล่าครับวันนี้ นี่ครับเดี๋ยวนี่ครับ น้ำแดงของเรา นี่ วันนี้จะสำแดงฤทธิ์หรือเปล่านะครับผม จัดไปพี่น้องอ้าว พี่น้องรีวิวพี่น้องให้รีวิวเบ็ดเบ็ดไซเบ็ดปลาไหลให้เบิ้งรอแป๊บนึงนะครับเด้อเดี๋ยวสิกลับไปบ้านรีวิวเบิ้งเลยก็ สำหรับ เอฟซีที่สั่งกลับมาสองชุดนะครับผมผมขออนุญาตนะครับเด้อวันพุธนะครับผมนะ ที่ไปส่งให้เพราะตอนนี้ไอ้ไหมอยู่มาเมืองชลพอดีเมื่อวานเนาะที่โอนตังมาแล้ว ค่ากลับค่าน้ำค่าเหยื่อมาแล้วเนาะพันหนึ่งนะครับเนาะ ขอบคุณหลายครับเดี๋ยวไอ้ไหมจัดให้นะครับเด้อเดี๋ยวสิมี ของหนึ่งของแถมไปน้ำนะครับเนาะขอบคุณครับ จัดไปรอชมผลงานน้ำแดงครับขึ้นนี่ ครับผมพี่น้องมื้อนี้เฮากำลังยุ่งกับสารวัตรครับนี่ครับผมพี่น้องเทเบิ้งยังนี่ ป๊อดนี่ คักแท้ลูกพี่ <laughs> มาดักหนูเมืองชลเรานี่ว่าได้กินปิ้งเป็ดแล้วครับผม เป็ดหันไฟแดงนี่ครับ
เออเป็ดมาจาก
โอ้โหกรุงเทพนะครับขอบคุณพี่อ๋อยนะครับ
เออเป็ดมาจาก
อ่ามาจากคุณนะครับพระประแดง
บางพี
เออบางพีบางพี
บางพีสมุทรปราการราชาเทว
ปราการมาครับผม นี่เขากำลังเฮ็ดเมนูเด็ดเท่ากับ
ให้ปลาไหลเข้าไปสามตัวกับปลาช่อนสองสามตัวเป็ดเข้ามาสองตัวไก่อีกตัว
คุ้มค่าไหมเนี่ย
ดีมันจับไม่ได้ไอ้หอยบอก
ถ้าจับได้ได้อีก
พี่อ๋อยได้ขาดทุน
พี่อ๋อย
ไอ้หอยมันจับไก่มันจะให้ผมสองตัวไก่อะ
นี่ครับผมพี่น้องเมืองนี่
ผมเลยบอกเป็ดขอตัวเดียวก็พอแล้วมันบอกเออกูจับให้เสือ
โอ้โห ธรรมดาได้ครับเด้อนี่ครับ
ไม่เช้ามันจะรอจับไก่อีกตัวหนึ่งตัวเมีย
เห็นปะ นี่เราพอแล้วนี่เรา
เออ เนี่ยพลิกพลิกถ่ายถ่ายข้างล่างมันเนาะ
นี่ครับเราก็ยัง
ทันไหมพลิกถ่ายทองทองมันเนาะเหลืองเลยเนาะ
เออเดี๋ยว นี่นะมันผ่านมามันผ่านมาทั้งแอฟริกา มันก็เลย
บอกว่า
ดำตรงหน่อยนึง
กูจะจับให้สองตัวนี่ จับไม่ได้
อืมโอ้นี่ครับทาน
ไม่เป็นไรตัวเดียว
จัดไปครับผมนี่
มันจะเป็นเลี้ยง มันเลยบอกจะเอาไปไปเป็นคู่กันด้วยเออ
นี่ครับ นี่ครับสุดยอดครับมื้อนี้เมนูเด็ดเลย นี่แหละกินกับข้าวมื้อนี้มันจะมีแค่นี้แหละครับผม นี่ เอาโรย น้ำจิ้มท่าไปแล้วครับผมสูตรของอาจารย์สารนะครับนี่
ตับหวานเลยนี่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 สูตรสูตรของอาจารย์สาร
โอ้
โอ้ยตก
ตัวได้มันตกเนาะ
โอ้ย
แสบๆได้พี่น้องมากินน้ำกันครับมื้อนี้บรรยากาศนี่ครับจุกกับปลารวย นะครับ รวยบ้านบึงนะครับผมแล้วก็
เนี่ย
จานสารสองคนสามคน
ใครก็มาได้เนี่ยเทคนิคชลบุรี
อืมอยู่ไกลกับมานะครับได้ เอฟ ซี ท่านครับผม เอฟ ซี เมืองชลครับผม ฮ่าฮ่ามาแซ่บเหมือนกันครับกับเป็ดครับผม กับเป็ดที่กับสองคนเดียวไม่ได้กลับคนเดียวเลยนี่
สองคนแล้วครับนี่ครับใหญ่ไม่ใหญ่ครับ
นี่ เหลืองดีไหม
โอ้ยขอบคุณเพื่อนอ๋อย
โอ้โห นี่จังทีมันเหลืองไงไหมเนี่ย ตะกี้ <laughs> ไฟมันลุกเนาะ
เราไม่ได้ดูทำ
อืม โอ้โหหมดเพื่อก่อนพอดีไส้ จัดเลยป๋าจัดเลยเอาเลยเอาเลยเอาเลย
นี่ครับ โอ้ยโอ้ย
ลองดูสิ
พี่ผมจองอันนี้นะนี่ <laughs> เออจัดไปหน่อยมาสามคนครับมื้อนี้เอาก็ข้างรถแคนๆนี่ แคนๆเลยสามคนเป็ดตัวหนึ่ง จังได้มาใส่หนูใส่ปลาไหลได้กินเป็ดไปหน่อยเอ้ยมาเมืองชลพี่น้ำจิ้มครับ
น้ำจิ้ม
สูตรอาจารย์สารนะครับเนี่ย
ตัวจานสารครับเนี่ย
ตามมีตามเกิดครับ เพราะว่าเครื่องเขาเริ่มเอาไว้อยู่บนผ้าประแดงหมดครับผมไอ้
บางที
บางพีหมดครับผมได้มีแค่นี้ครับผมนี่ ได้เป็ดมาดีใจไรไปเอาหอดเครื่องมาครับพี่น้อง
ไก่อีกตัวหนึ่ง <laughs> ดีว่าไก่มา
<laughs> โอ้จัดไปครับ เรียบร้อยครับเป็ดย่างเขานี่
ไหม
โอ้
มันหมูหันนะครับนี่
ไม่ใช่หมูหันนะครับเป็ดเป็ดถ่านนะครับเพื่อนอ๋อยให้มาครับ
เป็ดย่างเป็ดย่างเป็ดย่างนี่ นี่ครับ
อือหืออ่ะอาจารย์กด
น้ำจิ้มพร้อม
พี่รวยเอาอะไรกดด้วยกดด้วย
อ่ะผมกดให้อ่ะ
กดกดนี่กดตัวนี้
เดี๋ยวนะนี่นี่
เอาเลยเอาเลย
เอา นี่
กดดีๆกดดี
เอาเลยเอาเลย
วับ
โอ้วับ โอ้โหวับ
ป๊อดนี่ครับผมพี่น้องเลย นี่ของแสบมันอยู่ตรงนี้นี่ จัดไปต้องเอามีดมาด้วยนะนี่พี่ มีดเล็กเรา
นี่ครับ
น้ำจิ้มสูตรเด็ด
นี่ของแซ่บพันไหมครับนี่
ว้ายแซ่บเนาะ
โอ้ยจับปูจับปู
นี่นี่ครับ นี่ครับอยู่ป่าอยู่ดงเนาะ
อันนี้ครับเอเขาเรียกว่าอะไรนะเป็ดทาน้ำปลาร้าครับ
เป็ดทาเนี่ยสูตร
สูตรสูตรพัน
ของอาจารย์สารนี่
พันสารครับพันสารลพบุรีครับ
อืม
เป็ดย่าง
รวยลองชิมดู
อืม
คนนี้พอแล้ว
เป็นไง
เดี๋ยวเราดูดู
น้ำจิ้ม โอ้เป็นไง
อือหือ
คักเลย
สุดยอดน้ำจิ้ม
เออ
ขาดน้ำตาลหน่อยนึง
ว้ายน้ำตาลหวานอยู่แล้วนี่มีแต่คนหวานทั้งนั้นเลยเนี่ย เนี่ย
โอ้โหจิ้มเลย
หวานจนหยดย้อยหมดเลย
สุดยอดเลยว่ะ
<laughs> เอาจ้ะมามา
มีดเล่มเล็กอยู่ไหนวะเล่มเล็กกับปาดง่าย
โน่นนะอยู่ตรงโน้นอยู่ตรงทาโบะ มาแซมกันครับผมพี่น้อง อยู่ป่าอยู่ดงครับ
มีดที่หั่นอะไรนี้ได้นะ
นี่อยู่นี่มีดเล็กอยู่นั่น อยู่แถวนั้นแหละ อยู่แถวมือนั่นแหละดู ไปครับผมพี่น้องมาเบิ้ง
เอาแล้ว
ยามเบ็ดกันครับไม้ปิดไม้ให้มือนี่
อันแรกแล้วครับปิดหมายชลบุรีครับ
อันแรกเป็นไงปะ
เงียบ
เรามาปิดไม้กับป๋ารวยแล้วก็ อาจารย์สารนะครับผมมา
จานสามแล้วก็ละฝั่ง
ว่า เอาไหม โอ้ยแมนบ่ละปะ
ค้างแน่นะครับ
น้ำค้างเริ่มลงครับแล้วก็ ไฟแบตเราก็หมด มันดับเราไฟดับเราปลา <laughs> เอาไปเบิ้งครับผมหลังได้ถือไทยเบิ้ง ไฟหมดไม่ได้ชาร์จไว้ ไม่ได้ไปชาร์จบนบ้านเมื่อคืนนะ อืมไปเบิ้งครับผม อะไร
แท้เว้ย
เฮ้ยวะ อะไรอ่ะโอ้ ครับผมพี่น้องมาหอดหลังนี่
อ้าว
กับเขามีอาการครับผมนี่
มีอาการอะไรไม่รู้ครับ
โว้ยบักใหญ่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปะ นี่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  บักใหญ่มาแล้วบักใหญ่มาแล้วอ่าเรียบร้อยครับผมมื้อนี้ ปิดหมายหนูเมืองชลฝาร้อยใช่ไหม เออ ฝาร้อยเก็บครับผมจัดไปมาแล้วหนึ่งแต้มไม้ปิดปิด ปิดไม้หนูเมืองชลครับผมนี่บ้านบึงครับผม
ก็เป็นลักษณะนี้เลย
ได้สองตัวครับผมพี่น้องเอ้ย เอาเดี๋ยวว่ากันนะครับเดี๋ยวรอบางคืนเสาร์เป็นไง ว่าการปิดหมายเมืองชลที่ได้ได้ไปไหนครับผม วันนี้เขาก็จะไปนอนพักผ่อนกันครับเนาะ มื้อเช้าพอกันนะครับเด้อ ไปครับ ครับผมพี่น้องสวัสดีกันตอนตีห้าครับผม นี่เช้านี้นะครับเนาะสิพามาเก็บ กลับครับผมเมื่อ เมื่อคืนก็ บ่ตามเป้าปานไหนนะครับเนาะ คืนนี้ที่เป็นไงเช้านี้เป็นไงครับผม เก็บเช้าเพราะว่าเป่ารถไปเฮ็ดงานนะครับเด้อ เป่ารถของงานสองโมงครับผม เอาไหมป๋า ฮะ เอาอะไร
เอาอยู่
เนี่ย ตัวใหญ่ไหม เออ เนี่ย
กูรู้
โอ้โหเลยมาตัวแรกก็มันนี่
ตัวแรก
เอาตัวแรกมาครับผมพี่น้อง โอ้เขาไปหดเครื่องล่ำครับผม
เข้าเต็มลำ
เอาถุงเอาถุงยามมาผมจะตัวนั้น ป๋าไปพายหน่อยโอเค ตัวแรกเข้ามาครับพี่น้อง มันคือมันคือแหลกไปทัน ลมพัด ไปต่อครับผมเมื่อหลังนี่เอาวะ เอาไหม
ไปตรงนั้น
ฮะ
จับวางตรงนี้ เกือบจริง
เห็นไหม อะไรอะไร
เหลือแต่หาง
ฮะ
เหลือแต่หาง
เอ้า โอ้
เหลือแต่หาง
ยังไงมันเป็นยังไง
เหลือแต่หาง
หางขาดเท่าไรครับผมไป หลังนี้ไม่เอาครับผมไม่เอาไป โอ้หลังนี้ยังไม่เอาครับพี่น้อง เอาไปครับน้องถือไทยเบิ้งครับเด้อพี่น้อง พ่อเก็บนะครับเนาะไป เฮ้ยยังวะผมพี่น้องมาสรุปผลงานครับผมนี่ ปิดหมายปิดยังเขียนเลยครับผม เก็บเต้น เก็บเต้นนะครับอาจารย์เก็บเต้นแล้วก็ นี่ครับฝารวยครับเป็นไงปะ นี่ป่ะหมายปิดงานนะ โอ้โหไม่ได้ตัวใหญ่ครับผมนี่
กินเป็ดอีกแล้ว
งูลอยมันใหญ่มันไปไหนหมดวะ
รอยมีแต่รอย
นี่ครับผมได้สำเร็จแล้วครับเด้อ ปิดไม้ก็ได้ โอ้โหสุดยอดเลยตะเวนกำลังขึ้นครับผม เอาไป พี่หน้าฟ้าไม่พอไม่นะครับเด้อสำหรับงานดักหนูเมืองชลครับผม ไป
หน้ามีขนาด
เก็บเอาปลานั่นแหละหนู
โอ้
ไปครับผมเจอกันไหมครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ ครับผม
ฮะ
สวัสดีครับ
อืมไปครับ เดี๋ยว